แซ่บ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องภูพากิน มื้อนี้สิพามากินข้าวเช้านำกันคือเก่าครับ มื้อนี้เป็นเมนูก้อยกะปอมครับ กับผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งแก้วแซ่บๆ ครับ กรอบๆ กิน มื้อนี้กินกับข้าวสวยครับ มื้อนี้มีผักแกล้มหลายครับ มื้อนี้พู้น มีมะระ มีบักเขือ มีบักพริก บักแข้งนะครับ บักแข้งน้อย อันนี้ก้อยกะปอมครับ หลายเลย ผัดผักบุ้งแก้ว ใส่ข้าวสวย เข้ากันบ่ ตกลง ลองชิมมะระลอง แซ่บ แซ่บ ตำมะระ มะระน้อยแซ่บนะ มันหวาน กรอบดีครับ แซ่บ ข้าวเจ้า ผักบุ้ง คำใหญ่ๆ แซ่บ แซ่บ ไข่ดาวนำ แซ่บ แซ่บครับ นี่ไง ครับ สำหรับข้าวเช้ามื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ มื้อหน้ามาแซ่บนำกันใหม่เด้อครับ